ถ้าทุกอย่างเปลี่ยนตลอดเวลา แปลว่าทุกสิ่งพัฒนาได้เสมอ เพราะฉะนั้นคนเราไม่ต้องอะไรครับ ไม่ต้องเข้มแข็งตลอดกาล แค่เข้มแข็งกว่าเมื่อวานก็พอแล้ว เราไม่ต้องเก่งตลอดกาล เราเก่งกว่าเมื่อวานก็พอแล้ว เพราะสุดท้ายแล้วไม่มีอะไรเป็น the best ที่มันที่สุดตลอดไป เพราะฉะนั้นเราจะไม่ทุกข์ครับถ้าเราเข้าใจสิ่งนี้ เราจะไม่แบบว่าทำไมฉันโง่จังวะทำไมฉันถึงขี้เกียจขนาดนี้ ก็ขี้เกียจแหละ แต่ถามหน่อยว่าแล้วขี้เกียจน้อยกว่าเมื่อวานหรือเปล่า บอก จริงๆก็ก็ดีก็ดีกว่าเมื่อวานนะ อันนี้ก็ถือว่าจบละ แต่ถ้าคำตอบคือขี้เกียจกว่าเมื่อวานต้องไปเกลาใหม่ ไม่เป็นไร เพราะทุกอย่างเปลี่ยนไปตลอดเวลา ถ้าทุกอย่างเปลี่ยนตลอดเวลา แปลว่าทุกสิ่งพัฒนาได้เสมอ เพราะว่าจริงๆ แล้วการพัฒนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือการพัฒนาในแบบนาทีต่อนาที วินาทีต่อวินาที เพราะว่าการพัฒนาตัวเองเป็นคนใหม่ ซ่อนอยู่ในลมหายใจทุกขณะ จงเข้าใจว่าการที่เราจะเป็นคนที่ดีขึ้น สามารถทำได้ในทุกวินาที แล้วเราจะไม่ใช่แค่ทุกข์น้อยลง แต่เราจะพัฒนาตัวเองได้ดีขึ้น ได้ในทุกลมหายใจที่เรายังมีอยู่ด้วย